กิจกรรมมุทิตาจิตร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใย กตเวทิตานะครับขอโทษนะครับตื่นเต้นนะครับกตเวทิตานะครับ ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมชังราว 2 โรงเรียนชังราววิทยาอินชุ่มดีสารบุธรรมสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะครับ ซึ่ง ในปี การศึกษานี้นะครับบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนชังราววิทยาอินชุ่มดีสามบุธรรม นะครับมีผู้เกษียณอายุราชการจำนวนละเอียด3ท่านด้วยกันนะครับคุณครูตำแหน่งครูชำนาญการ ท่านที่2คุณครูณัฐวรรณปิ่นทองตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับและท่านที่3นะครับคุณสมชายศรีอุดมตำแหน่งนักการนะครับและท่าน
พวกเรามีความสุข
ทำงาน
นะครับ แล้ววันนี้ก็ยังได้รับเกียรติจาก ท่านอาจารย์พิสมัยนะครับมาร่วมให้กำลังใจกับพี่ๆของเราทั้งสามท่าน นะครับ สิ่งหนึ่งที่ พวกเรา คาดหวัง ในชีวิตข้าราชการ ก็คือวันนี้ นะครับวันที่เราเห็นพี่ๆทั้งสามเป็นตัวอย่าง นะครับในชีวิตของ ข้าราชการประจำการ นะครับ แต่คำว่าข้าราชการยังไม่ได้ จบไปจากหน้าที่ เพราะหลังจากนี้ พี่ๆก็จะกลายเป็นข้าราชการ บำนาญ ก็ยังถือว่าเป็นข้าราชการอยู่ นะครับแต่ในชีวิต ข้าราชการประจำนั้น พี่ๆทั้งสาม นะครับก็ได้ถือว่าเดินทางมาถึงเส้นชัย เดินทางมาถึง จุดสูงสุดในชีวิตราชการ นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นข้าราชการบำนาญ นะครับ สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นต่อไป นะครับ ก็คือความเป็นครอบครัว ของชากังราววิทยา ยังคงเป็นพี่นะครับเป็นแม่เป็นลุง ของพวกเราต่อไปตลอด นะครับคำว่าครอบครัว นะครับจะไม่สูญหายไปไหน นะครับและสิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นต่อไป ก็คือความเป็นครู นะครับเชื่อมั่นว่า พี่ๆทั้งสาม นะครับยังคงมีจิตวิญญาณของความเป็นครู นะครับที่จะ ช่วยสอนลูกศิษย์ หรือแม้แต่สอนพวกเรา นะครับเพราะนั้น วันนี้เป็นเพียงวันที่ ไม่ได้ปฏิบัติ ราชการในฐานะข้าราชการประจำการ แต่พวกพี่ยังเป็น ข้าราชการเป็นครอบครัวและเป็นคุณครูของพวกเราต่อไป นะครับ ในส่วนของชีวิตใน โรงเรียนชากังราววิทยา นะครับ พวกเราต้องขอขอบคุณทั้งสามท่าน นะครับ ที่ ร่วมกันสร้างสรรค์ ความเจริญงอกงามในการจัดการศึกษา ให้กับโรงเรียนชากังราววิทยา สิ่งหนึ่งที่ พวกเราทุกคน ได้เรียนรู้ จากการปฏิบัติราชการของพี่ๆก็คือ วิชาชีพความเป็นครู ผมใช้คำว่าวิชาชีพความเป็นครูน่าจะครอบคลุม กับบทบาทหน้าที่ทั้งหมด ซึ่งพี่ๆได้แสดงให้เห็น และเป็นแบบอย่างของพวกเรา นะครับและสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้เรียนรู้ และควรจะตระหนัก และถือเป็นแบบอย่างและแบบปฏิบัติต่อไปก็คือ ความรัก ความรักที่พี่ๆมีต่อ โรงเรียนชากังราววิทยา อันนี้เราจะเห็นได้ ในความทุ่มเททำงาน สร้างสรรค์ผลงาน สร้างชื่อเสียงให้กับ โรงเรียนชากังราววิทยาของเรา สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้และจดจำเป็นแบบอย่าง และปฏิบัติสืบต่อไป นะครับ ในวันนี้ผมในฐานะของตัวแทนพี่น้องครู ครอบครัวโรงเรียนชางกลาวิทยาอินชุ่มดีสารอุปถัมภ์ นะครับ ก็ ขอแสดงความ ยินดี กับพี่ๆทั้งสาม แล้วก็ขอเป็นตัวแทน นะครับ ในการที่จะอวยพร ให้กับพี่ๆ ได้ใช้ชีวิตข้าราชการบำนาญ นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่ๆและครอบครัวชางเราทุกท่านเคารพนับถือ ขออำนาจความเมตตาบารมี ของพระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระภูมิเจ้าที่ ตลอดจนความเมตตาจากคุณตาทองอินคุณยายชุ่มดีสารผู้อุปการะโรงเรียนของเราที่เราเคารพนับถือ และ ความดี ที่พวกเราได้ร่วมกันทำ จงส่งผลให้ พี่ๆทั้งสาม ดำเนินชีวิตข้าราชการบำนาญด้วยความสุขมีสุขภาพแข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกหลานที่ดูแล และมีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ในคณะครูทุกคน ที่ความรัก เหมือนกับพี่น้อง
กล่าวความรู้สึก ที่ตอบ ผมก็ ความในใจก็ซึ้ง นะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ท่านผอของไทยจันเพชรนะคะ สวัสดีคุณครูทุกท่าน ท่านอาจารย์พิสมัยท่านผอธรรม เก่งมากค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะนาฬิกาปลุกตี 5คืนก่อน เป็นคณะครูนะคะจากโรงเรียนเทศบาล2มารวมกับเทศบาล1แล้วก็มารวมเทศบาล4นะคะแล้วมีผอ.ศรีชัย เราได้เริ่มต้น ก่อนที่จะมีการเปิดแรกเรียนนะคะท่านเดียวนะคะ เรา มากัน7คน นะคะมารวมกับที่นี่3ท่าน เมื่อเราได้ชื่อโรงเรียนโรงเรียนชากังราววิทยาอีจุ้มอีสานอุปถัมภ์นะคะ เรา10 คนนะคะก็เริ่ม ออกแบบสีประจำโรงเรียน ได้สีเทาชมพูนะคะ อ้าวได้สีละต่อไป โลโก้โรงเรียนเป็นยังไงดีเราก็ออกแบบให้มีความหมายสอดคล้องกับชื่อของโรงเรียน ออกแบบชุดนักเรียนให้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ คนทั่วไปเห็นปั๊บอ๋อนักเรียนโรงเรียนชากังราววิทยา รวมถึงชุดพละศึกษาด้วย เมื่อเปิดทำการนะคะเราก็เริ่มที่5 ห้องมัธยมศึกษาปีที่1 10 คนของเราเป็นครูที่ปรึกษาเป็นหัวหน้างานเป็นทุกอย่าง มีนักเรียน100 กว่าคนเนี่ย แล้วก็เพิ่มเป็นม.1เป็นม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 นักเรียนเพิ่มสมาชิกครอบครัวชางลาวก็เพิ่มขึ้นด้วย ฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมามีแต่ความประทับใจ แล้วคิดเสมอว่าตัวเองทำไมโชคดีนะคะ <coughs> ที่ได้มีโอกาสเป็นครอบครัวครูชากังราว เพราะว่าได้พบกับพี่ๆน้องๆที่มีความรู้ความสามารถ มากมายนะบางอย่างเหมือนเปิดโลกให้ตัวเองค่ะ เรื่องเทคโนโลยีตัวเองนี่ถ้าเข้าแถวโรงเรียนน่ะน่าจะยืนคนสุดท้าย ก็ต้องขอความช่วยเหลือน้องๆพี่ๆทุกท่านนะ จนปัจจุบันนี้มีครู 45 ท่าน มีผอ.ขวัญชัยมาร่วมเป็นหัวเรือใหญ่ ได้ทำงานกับท่านผอ.ขวัญชัยเกือบ2 ปี ก็มีความประทับใจ ท่านเป็นคนที่มีความคิดทันสมัยนะคะพัฒนาโรงเรียนภายใน2 ปีก็เห็นได้อย่างชัดเจน แต่ตัวของดิฉันเองเนี่ยที่ผูกพันมากๆก็คือว่า มันมาจากไม่มีอะไรเลยจนปัจจุบันนี้โรงเรียนใหญ่โตมาก เป็นที่รู้จักกว้างขวางนะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องครูทุกคนที่เราอยู่กันแบบกัลยาณมิตร นะคะ มีอะไรช่วยเหลือกันตลอด แล้วก็ มันอบอุ่นค่ะไม่เคยรู้สึกว่าไม่อยากมาโรงเรียน มากินมานอนที่นี่ก็มันสนุกอะค่ะสนุกกับการทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนร่วมกับคุณครูในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุดนะ แล้วรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวชากังราวขอบคุณมากค่ะ
สมชาย ศรีอุดมนะครับตำแหน่งในการโรงเรียนชางราววิทยา เรียนเชิญกล่าวแสดงความรู้สึกเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ขวัญชัยและผอ.ธวัฒน์ อาจารย์แม่สมัยและอาจารย์ทุกคนนะครับ ผมอยู่นี่มีความสุขครับ รักเหมือนพี่เหมือนน้อง ขอบคุณครับ